สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพามาชมรถเข้าใหม่หนึ่งคันต้องบอกว่าคันนี้ใครพลาดคือน่าจะอีกนานถึงจะได้เจอรถสภาพนี้นะครับคันนี้รถเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับนะฮะมีการโอนเพียงแค่ในครอบครัวเท่านั้นเองนะฮะคันนี้เป็น Sport Cruiser ปี 2003 หรือว่า 2546 นั่นเองเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ Common Rail 4 Wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับคันนี้ต้องบอกว่าสดมากนะฮะถ้าใครได้ไปก็คือโคตรคุ้มนะฮะคันนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะก็จะข้ามไปก่อนนะฮะเดี๋ยวมาชมสภาพกันว่าสภาพคันนี้นะครับอาจจะยังไม่เก็บงานละเอียดพอนะครับยังมีอีกนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็เดี๋ยวพามาชมก่อนว่าสวยแค่ไหนนะครับผมนะฮะ อ่ะนะฮะคือคันนี้ต้องบอกว่าเป็นสีเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับยังเป็นสีเดิมโรงงานทั้งหมดนะฟังเสียงนะฮะบางๆนะครับอาจจะมีคิ้วล้อตำหนิบ้างนะฮะเพราะอย่างที่ผมบอกนะฮะในส่วนคิ้วล้อเขาจะเป็นพลาสติกนะฮะจะไม่ใช่ตัวเหล็กเหมือนตัวบอดี้นะครับการเกาะสีก็จะมีตามสภาพบางทีมีซีดบ้างแต่คันนี้ก็จะมีร่อนๆบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็มีเวลาเดี๋ยวผมจะจัดการเก็บรายละเอียดให้นะครับ นะอาจจะมีรอยขี้นกนิดๆหน่อยๆนะครับผมนะฮะยางนะครับ ยางเป็นแม็กซีดนะฮะขอบ 15 นะครับยางอยู่ที่ปี 2023 นะฮะยางต้องบอกว่าเหมือนยางใหม่นะครับขนยางบางเส้นนะฮะยังมีจุดขนยางอยู่หน้ายางอยู่นะครับ เจ้าของเดิมนะฮะน่าจะใส่มาแล้ววิ่งไม่ถึง 5,000 โลด้วยซ้ำนะครับดูจากขนยางจะมีให้เห็นอยู่นะครับตรงด้านบนนะครับตรงที่สัมผัสถนนนะฮะ สีนะครับแก้มยางก็ยังเป็นออกอมๆฟ้าๆนะฮะเพราะว่าถ้าใครที่เคยใช้ยาง Maxxis AT นะครับซื้อใหม่มามันจะออกเป็นสีฟ้าๆที่เขาเคลือบไว้ขั้นแรกนะฮะพอสีฟ้าๆออกมันจะเป็นสีขาวนะครับ แก้มยางคือสวยมากก็คือถ้าเทียบแล้วนะครับยางคันนี้เท่ากับ 90% ของยางใหม่เลยนะครับ บันไดข้างฝั่งนี้สมบูรณ์แบบนะครับสีสันบางเป็น two-tone นะครับเป็นสีสันเป็นสีเดิมโรงงานอยู่นะครับภายในนะครับเดิมๆโรงงานนะพวงมาลัยสวยมากไม่มีลอกล่อนนะฮะไม่มีชำรุดเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 80,000นะครับถ้าไล่ตามปีรถ 20 กว่าปีก็ไม่กี่กิโลต่อปีนะครับผมนะฮะเบาะสมบูรณ์แบบไม่มีฉีกขาดสักตัวนะครับอันนี้คือเดิมๆโรงงานของเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับคอนโซลนะครับสภาพดีไม่มีเจาะนะครับสวยๆเลยนะฮะหลังคาสะอาดสะอ้านนะครับเดิมๆนะครับอาร์คเดิมๆนะครับผมนะฮะนี่ครับของเขาจะเป็นแบบนี้นะฮะอันนี้จะเป็นคราบพวกฝุ่นพวกอะไรเฉยๆนะครับไม่ได้สาดสีเข้ามาเดิมๆจะมีกิ๊บอยู่ครบนะครับผมนะฮะกิ๊บจะเป็นกิ๊บฝ้านะครับผมนะฮะ ส่วนเล่มเอกสารมาดูก่อนนะฮะเล่มคันนี้นะครับนะออกจากศูนย์ขอนแก่นนะครับเดิมจดทะเบียนที่ขอนแก่นแล้วย้ายไปเลยนะครับมาดูนะฮะเพราะอะไรนะครับ คันนี้จดทะเบียนปี2546เดือนธันวานะครับเครื่องยนต์2494นะครับ102แรงม้านะครับจัดผ่านเงินทุนหลักทรัพย์ AIG ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ชื่อไฟแนนซ์อะไรนะครับนะฮะเจ้าของแรกนะครับผมนะฮะแล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่รับโอนแล้วก็เปลี่ยนชื่อนำหน้าใหม่นะครับนะฮะแล้วจากนั้นก็น่าจะโอนให้ลูกชายเพราะบ้านเลขที่นะฮะเพราะนามสกุลยังเป็นนามสกุลเดียวกันนะฮะน่าจะเป็นลูกชายนะครับมีแค่นี้นะครับเป็นรถที่ใช้ในบ้านมือเดียวเลยนะครับ ภาษีอยู่ที่243238นะครับผมนะฮะ 2,400 กว่าบาทเพราะเป็นเครื่องยนต์ 2,500 นะฮะ หน้า 18 ก็มีโอนกรรมสิทธิ์ทั่วไปนะครับแล้วก็โอนกรรมสิทธิ์ให้กันเท่านั้นเองนะครับคนในครอบครัวนะครับไม่ใช่โอนเปลี่ยนมือไปหาเจ้าอื่นนะครับอันนี้จริงๆ 100% นะครับผมนะฮะ นะฮะ มาดูนะครับเดี๋ยวไปเร็วนิดนึงนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ครับสมบูรณ์แบบสวยงามนะครับสายเน้นจอดนะครับคันนี้นะครับดูสภาพสวยจริงๆนะครับด้านหลังนะครับ นี่ครับยังอยู่ครบนะฮะมีเหล็กหมุนยางไหลมีนะครับลืมเอาขึ้นเฉยๆนะครับผมนะฮะความเดิมตัวรถนะฮะอาร์คเดิมทั้งหมดนะครับผมนะฮะคลิปเหล็กยังอยู่ครบนะครับนะฮะ คือได้คันนี้ไปต้องบอกว่าสดแน่นอนหลังคาสวยนะครับผมนะฮะสติกเกอร์ GOA ยังอยู่นะครับคิ้วล้อก็จะมีนิดนึงนะฮะมีเวลาเดี๋ยวผมเก็บเพิ่มเติมให้ยางสวยแชสซีสวยนะครับผมนะฮะสีสันบางๆ กันชนท้ายเดิมๆสวยๆนะครับกันชนแท้นะครับหนาๆเลยนะครับถ้ากันชน ซื้อตามประดับยนต์จะบางๆกว่านี้นะครับ สติกเกอร์ฝาท้ายออกจากศูนย์โตโยต้าขอนแก่นก็ยังอยู่นะครับผมนะนี่บางๆสีเดิมนะครับผมนะฮะ อาร์คเดิมซ้ายขวาชายล่างสวยๆนะครับอันนี้จะเป็นเนี่ยข้อดีนะครับสำหรับการใส่แม็กไลเนอร์มันจะมี นะเล็บกาวการเบียดเสียดของตัวแม็กไลเนอร์อันนี้ดีนะครับดีมากนะฮะส่วนมากถ้าไม่ใส่ปุ๊บมันจะกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้ ตัวเหล็กกระบะทะลุได้นะครับนะกระบะตัวเหล็กความแข็งแรงไม่สู้แม็กไลเนอร์นะครับเบียดเสียดแป๊บเดียวส่วนมากจะเนื้อเหล็กไปก่อนนะครับโดยเฉพาะ เวลาตอนแรกสีโดนกินไปแล้วก็จะไปเจอน้ำน้ำก็จะทำให้เกิดสนิมนะครับผมนะฮะเนี่ยฝั่งนี้ก็เดิมนะครับคันนี้ไม่เคยใส่ roll bar ไม่เคยใส่คอกนะครับผม นะเดิมๆนะครับผมนะฮะหาอยู่ไม่ผิดหวังนะฮะ นี่ครับบางๆนะฮะ สติกเกอร์อยู่ครบทั้งสองฝั่งยางดี4เส้นนะครับยางปี 23 นะฮะ บันไดข้างฝั่งนี้ก็ยังโอเคมีรอยเบียดนิดหน่อยตรงนี้นะครับไม่ได้โดนด้านบนนะฮะแค่ตรงด้านล่างชายล่างเท่านั้นเองนะครับของตัว บันไดข้างตัวรถไม่มีสัมผัสนะครับ นี่ครับเดิมๆนะฮะอาร์คก็เดิมๆนะครับกิ๊บก็ยังอยู่2อันครบนะครับ คันนี้นะฮะถือว่าสภาพนี้ หาเจอยากอยู่พอสมควรนะครับ คันนี้บอกว่าเลยว่าซื้อมาแพงจริงๆนะฮะด้วยสภาพของตัวรถแล้วนะครับเห็นไหมฮะกิ๊บเหล็กยังอยู่ครบอาร์คเดิมทั้งหมดนะครับนะเดี๋ยวพาลองขับด้วยนะครับใจเย็นๆนะฮะดูรายละเอียดรถก่อนตัดสินใจนะครับอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจในเรื่องราคาอย่างเดียวนะฮะถ้าด่วนตัดสินใจในเรื่องราคาอย่างเดียวนะครับท่านจะได้รถที่สภาพไม่ดีไม่รู้เลยว่ารถสภาพอย่างไรแล้วก็เรื่องสภาพด้วยราคาอย่างเดียวถูกมากไม่มีอยู่จริงนะครับถ้ารถสภาพดีหรือรถถูกกฎหมายนะฮะเนาะส่วนมากจะเป็นรถที่หลอกวิวนะครับหรือว่าหลอกมัดจำนะฮะจะเป็นประเภทนั้นมากกว่านะครับผมนะฮะภาษีนะอันนี้ต่อแล้วนะครับลืมมาให้ดูนะเรือมาติดภาษีจะเป็น68ธันวานะครับอันนี้ต่อเรียบร้อยนะครับ ป้ายยังไม่มาติดเฉยๆนะครับมันอยู่ในเล่มนะครับผมคันนี้ต่อภาษีเป็น68นะครับผมนะฮะ กันชนหน้าสมบูรณ์แบบนะฮะกันชนนี้สวยมากนะซื้อใหม่นะถ้าตามประดับยนต์ก็ไม่ได้ความสวยความโค้งส่วนมากจะเป็นหยักหยักบุบบุบนะฮะเป็นงานที่ไม่ได้สวยเหมือนกับงานโรงงานนะครับนะฮะฝากระโปรงเดิมบางนะครับผม นะฮะ เดิมๆน็อตไม่ขยับนะฮะคันนี้ฝากระโปรงเดิมๆต้องบอกว่าถ้าท่านใดที่อยากจะได้รถสวยๆใน sport cruiser นะฮะคันนี้ต้องบอกว่า หายากนะฮะต้องรีบจับจองนะฮะน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับผมเห็นไหมฮะอันนี้จะเป็นคราบขี้คงขี้ไคลตามนั้นนะครับ ฝากระโปรงเดิมกันความร้อนเดิมเขาจะมีอีกชั้นหนึ่งนะฮะบางๆแต่มันหลุดไปแต่ว่าตรงใยแก้วมันยังอยู่นะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะฮะถ้าลูกค้าอยากจะได้ว่าอยากได้อันใหม่ไหมที่เป็นแท้ศูนย์นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่หรือจะเอาแบบเดิมๆแบบนี้ก็ได้นะครับจริงๆนะฮะถ้าจะให้เหลือสภาพนี้ส่วนมากจะไม่ค่อยเจอส่วนมากจะ บินหักไปบ้างหรือฉีกขาดหรือยุ่ยไปแล้วนะครับมันก็อายุค่อนข้างนานนะครับ ฝากระโปรงเดิมแน่นอนครับนะฮะโตโยต้าชัดเจนสติ๊กเกอร์อยู่ครบซีลเดิมทั้งหมดนะครับไม่มีแกะนะครับไม่มีโดน นะฮะฝากระโปรงเดิมนะฮะเหลี่ยมน็อตไม่เสียหายสติกเกอร์มอก.อยู่ครบทั้งหมด ซุ้มซอกได้เดิมทั้งหมดคานหน้าเดิมเม็ดอาร์คเดิมสติกเกอร์นะฮะอยู่ครบคานหน้าเดิมๆบางๆนะครับผมนะฮะเห็นเนื้อเหล็กเลยเห็นไหมฮะเกิดจากอะไรเกิดจากการสัมผัสของตัวยางกันรอยตรงนี้ยางกันกระแทกนะครับนะฮะตรงนี้นะฮะเลขคานชัดเจนช่องไฟตรงนะฮะไอ้ที่เป็นสีด่างๆเกิดจากอะไรเกิดจากแบตเตอรี่นะครับนะฮะไอของแบตเตอรี่น้ำกรดนะฮะน้ำกรดน้ำกลั่นนะครับเวลาชาร์จก็จะมีประมาณนี้ส่วนมากโตโยต้าชอบเจอมากนะฮะผมนะฮะน็อตไม่ขยับนะฮะซุ้มซอกเดิมได้ระบบเบรก ABS นี่คานหน้าพวกซุ้มเดิมทั้งหมดเพจเดิมนะครับผมเครื่องยนต์สวยๆนะครับไม่ได้มีการแต่งไม่ได้มีการ modify นะครับเทอร์โบเดิมโตโยต้าชัดเจนนะครับเห็นไหมฮะ เทอร์โบเดิม cat ยังอยู่นะฮะ นี่ครับฝั่งนี้สวยๆใสๆนะครับเครื่องสวยๆเลยคันนี้นะฮะ ต้องบอกว่า หาอยู่ไม่ผิดหวังสำหรับคันนี้หม้อน้ำยังเป็นหม้อน้ำเดิมนะครับผมนะฮะก็พอใช้งานได้ในส่วนหม้อน้ำนะครับนะฮะก็ยังดีอยู่ในระบบน้ำไม่มีปัญหาโตโยต้ารุ่นนี้เหนียวมากนะครับนะฮะฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวพาลองขับด้วยนะครับอาจจะคลิปยาวหน่อยนะครับเพราะว่าอยากให้ดูความละเอียดของรถคันนี้นะครับเพราะว่า เป็นรถที่ค่อนข้างเดิมและสวยนะครับถ้าหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับ คันนี้ได้ตัวมีฝาครอบแล้วปี 46 นะครับมือเดียวนะครับ โอนกรรมสิทธิ์แค่ในครอบครัวเท่านั้นนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับผมไม่มีไอเครื่องยนต์ดีเสียงเครื่องเพาะ เครื่องไม่มีเคกนะครับนะฮะเครื่องยนต์ไม่มีเคกไม่สั่นหัวฉีดระบบหัวฉีดดีแน่นอนแหวนลงหัวฉีดไม่รั่วนะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับ นะ น้ำยาหม้อน้ำนะครับยังมีน้ำยาอยู่นะครับผมนะฮะก็ค่อนข้างดูแลดีอยู่พอสมควรนะครับนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ น้ำไม่มีฟองอากาศไม่ดันนะครับผมนะฮะอาจจะมีหม้อพักสีดำๆหน่อยนะครับผมนะฮะก็ธรรมดานะครับตามอายุการใช้งานแต่เป็นหม้อพักเดิมของเขานะครับไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับเดิมๆเลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราพาลองขับนะครับสำหรับคันนี้ก่อนที่จะไม่เห็นอะไรแล้วมืดแล้วนะครับขออภัยที่กล้องสั่นหน่อยนะครับ นะฮะ ส่วนราคาฟังราคากันคันนี้นะครับ นะฮะคันนี้นะครับผมนะฮะปี 46 รถมือเดียวเล่มพร้อมเอกสารพร้อมภาษีไม่ขาดได้เหมือนยางใหม่4เส้นนะฮะยางตีไป 80% ดอกใหม่อยู่นะฮะแต่ว่ามันก็ผ่านมา2ปีนะครับก็จะเลยตีไปประมาณ 80% คันนี้นะครับก็จะอยู่ที่ราคา 249,000 บาท 249,000 บาท ถ้าชอบสภาพสวยๆ นะฮะแบบนี้ อย่าพลาดนะฮะต้องบอกเลยว่าอย่าพลาดสำหรับคันนี้ 249,000 มีอะไรแถมให้บ้างนะครับ 249,000 ก็จะมีฟรีจัดส่งให้นะฮะ200 กิโลเมตร ฟรีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายเพลาหน้าเกียร์โฟนะครับให้ 5 อย่างนะครับผมนะฮะท่านซื้อไปเอาไปใช้อย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมหรือ ท่านอยากได้คุณภาพของน้ำมันที่ดีกว่านี้ผมขอเลือกเองได้ไหมก็เอาเป็นส่วนลดไปได้นะครับผมนะฮะฟรีจัดส่งให้200 กิโลเมตรฟรีเปลี่ยนของเหลวให้นะครับรับประกันเครื่องเกียร์1 เดือนนะฮะ แล้วก็ นะฮะ รับประกันการโอนย้ายให้ด้วยนะครับผมส่วนสนใจก็มาที่นี่นะครับ นะที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นแต่ก่อนเดินทางรบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดนัดติดจองไหมถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจองผมก็จะให้ท่านมาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับโทรมาหรือไลน์มาผมรอตอบตลอดนะครับส่วนรถที่เราขายไปเมื่อวานพร้อมกัน3คันนะครับมีสตาร์ด้า1คันนะครับสีดำนะครับเป็นตัวเตี้ยนะครับไปส่งพี่ชายอยู่ที่101นะครับให้ทีมงานไปส่งให้แล้วก็ สตาร์ด้า4 Wheel นะฮะพี่ชายจากพิษณุโลกมารับแล้วเมื่อวานนะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งมาสด้าสีขาวพี่ชายจากอำเภอกระนวนนะครับมารับเอานะครับเมื่อวานปล่อยพร้อมกัน3คันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปทดสอบการขับขี่นะครับ แผ่นรองพื้นผมแถมให้ใหม่นะครับแบบสวยๆเลยคันนี้นะฮะ อ่ะไปดูกันนะครับนะฮะ249,000 บาทนะครับถ้าหาอยู่ชอบรถสวยๆต้องคันนี้นะครับผมรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะฮะ นานๆที่ sport cruiser ก็คือผมหาอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าหาไม่ได้เลยนะครับ นี่จะเกือบ2 เดือน 3 เดือนถึงจะเพิ่งได้มานะครับแล้วก็ พอดีได้สภาพที่สวยจริงๆนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ นะได้รถที่สวยมากสำหรับผมคือสภาพนี้สวยจริงๆนะครับ น่าจะหายากแล้วนะครับผมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวรอนิดนึงนะครับผมนะเดี๋ยวเรารอ นะฮะข้ามถนนเดี๋ยวผมพาลองขับขี่แบบทั่วไปนะครับผมส่วนการใช้งาน 4 wheel แล้วเดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกทีนึงนะครับผมในวันที่ผมพอมีเวลานะครับวันนี้ค่ำแล้วนะครับเพิ่งจะล้างทำความสะอาดเสร็จเลยนะครับผมนะฮะ นี่นะฮะขอข้ามทางนะครับผม ขับขี่แบบทั่วไปก่อนนะครับผม รถจะเยอะหน่อยด้านหลังนะครับว่าจะเข้าซ้ายเข้าไม่ได้นะครับ ขี่ทั่วไปนะครับเดี๋ยวเรายูเทิร์นจะลองกดคันเร่งดูนะครับนะเครื่องยนต์ตัวนี้ไม่มีอินเตอร์นะครับ102แรงม้าเท่ากับวีโก้ตัว J นะครับผมนะฮะเท่าๆกันเลยนะครับเดี๋ยวยูเทิร์นด้านหน้านี้นะครับจะลองกดคันเร่งขึ้นเนินดูนะฮะว่าจะสามารถทำความเร็วได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ถ้ารถวิ่งไม่ออกนะครับไม่เกิน80อย่างแน่นอนในระยะทางแค่นี้นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ ยูเทิร์นนะครับเกียร์2นะครับผม ไปกันนะครับผมนะฮะ นะฮะ รถจะเยอะหน่อยนะครับ นี่ครับไปกันนะครับผมนะฮะรอบมาดีนะครับผมนะฮะ นี่ครับผมนะฮะ ความเร็วตอนนี้อยู่ที่70แล้วนะครับผมนะฮะยังพอเหลือนะครับผมนะฮะ80เกินแล้วนะครับผมนะฮะ ก็น่าจะถึงเต็นท์น่าจะมี90 100ได้สบายๆแสดงว่าอัตราเร่งรถคันนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับในเครื่องยนต์102แรงนะฮะของ D4D ด้วยน้ำหนักของตัวรถน่าจะมีตัน8ตัน9นะครับก็จะประมาณนี้ถือว่าการขับขี่ดีมากนะครับอัตราเร่งดีมากนะฮะก็คือเอาง่ายๆก็คือถามว่าดีมากกว่าปกติไหมไม่กว่าปกตินะครับก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินั่นเองนะครับผมนะฮะไม่ได้ว่าอืดหัวฉีดไม่มีปัญหา Air 4 ไม่มีปัญหานะครับผมนะฮะ คือได้เลยนะครับสภาพคันนี้ต้องมาดูรถนะครับ ว่า สวยอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับรบกวนถ้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ 0982744279 0982744279 Line ID 0944754441 นะครับอยากดูรถตัวจริงก็รบกวนโทรสอบถามหน่อยนะครับว่ามีติดนัดติดจองไหมนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับนะฮะ โทรมาก่อนได้นะครับนะเพื่อความชัวร์ไม่เสียเวลาเรานั่นเองนะครับผมนะฮะระบบก็จะเป็นเซ็นทรัลล็อกอยู่นะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับผมนะฮะได้รถสวยๆมือเดียวนะครับ นะแต่ถ้าท่านใดนะครับที่ไม่มีเวลามานะครับ นะมั่นใจในทางเรานะครับ ก็ โทรมาคุยไลน์กันมานะครับมัดจำมาได้ 10,000 บาทส่วนที่เหลือรอจ่ายที่หน้าบ้านท่านได้เลยนะครับผมนะฮะ เราส่งให้ทุกคันนะครับไม่มีปัญหาว่าจะลองมัดจำไม่ต้องกลัวนะครับนะฮะ ก็ติดต่อรายละเอียดแบบนี้นะครับต้องเป็นรถบ้านมือสองขอนแก่นเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่าทาง YouTube นะครับ ติดต่อมาได้คุยมาไลน์มาได้นะครับผมนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ Sport Cruiser สวยๆแบบนี้หาอยู่ไม่ผิดหวังนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ